จ่ายเงินรางวัลก็แทบจะไม่จ่าย สมัยปลาได้รองหนึ่งเชื่อไหมเงินรางวัลไม่ยอมจ่าย จนถึงอีกปีหนึ่งอ่ะผมเชิญมา แล้วผมไปกินข้าวที่โรงแรมดุสิตธานีกับเขาชวนเขามากิน รุ่นนี้นั่น ให้เขาเปิดหูเปิดตาผมตัดสินใจทวงเงินนะ แต่ผมไม่ทวงเองผมให้คุณเทเรซ่าช่วยพูดให้หน่อยเพราะว่าผมกลัวเขาอาย แค่ 5,000 บาทเองอะรองหนึ่งยังไม่ให้เลย ไม่ใช่ 5,000 บาทผมพูดผิด 5,000 US จอกมากกว่าจะได้ คุณมาประกวดมิสแกรนด์เถอะ มิสแกรนด์ถ้าเป็นรองเนี่ยได้เลยก่อนกลับ เก็บเงินสดกันทุกคนทุกรางวัลและรองกลับบ้าน นะฮะนอกจากคนชนะ ได้แล้วพูดเล่าประสบการณ์ให้ฟัง จน <coughs> จนไงแล้วไม่ฉลาดถึงถูกคนหลอกไง แล้วผมไปเนี่ยผมรู้นะ คุณว่าแปลกไหมที่อยู่ๆนางงาม ช่วงเก็บตัว ผมไปช่วงเก็บตัวไง แล้วผมอยู่ชั้นเดียวกันน่ะคุณคิดว่าแปลกไหมดึกๆอ่ะ นางงามบางคนผู้หญิงอ่ะเดินออกมาจากห้อง ท่านประธานแปลกปะผมไม่ได้กล่าวหานะว่าเข้าไปทำอะไรกันเขาอาจจะเข้าไปเลคเชอร์หรือเข้าไป พอดีน้ำที่ห้องหมดขออนุญาตเข้าไปดื่มน้ำก็ได้ใครจะรู้ ผมไม่ได้ว่าเขาไปทำอะไรกันนะ แปลกไหมล่ะแล้วคนนั้นก็มงด้วยแปลกไหม เพ้อเจ้อ แล้วก็ไปหลงรักอินเดีย ที่มงอย่างเงี้ยเพ้อเจ้อเอาแหวนให้เขาเพ้อเจ้อโง่ โง่มากอยากแต่งงานกับเขา เขาก็มีแฟนเนี่ยซูปราปานามาไงที่ได้ที่หนึ่งอ่ะเลิศนั่นก็เป็น คบกันอยู่พักหนึ่งไม่ใช่เหรอ เวทีเนี้ย มันแยกมาจากไอ้นี้ อินเตอร์คอน มันเป็นเพื่อนกัน แล้วมีรสนิยมคล้ายกันมากหลังๆผมถึงไม่อยากส่งอินเตอร์คอนไง ผมไม่ได้บ้าส่งนางงามนะผมต้องดูด้วย ทุกคนบอกจะดันอีโคจะดันให้น้องอะไรนะที่ไปอีโคมึงไปดันทำไม อุบาท เวที low quality ขนาดนั้นจะไปทำไมแล้วเบื่อแล้ว วันหลังถ้าอยากไปเที่ยวเดี๋ยวผมจะออกเงินให้ไปเที่ยวรอบโลกเอง ก็นี่ไงใครได้ลองมิสแกรนด์4คนปีนี้ได้ไปอินโดนีเซียกับผมไม่ดีใจเหรอ ต่อให้คุณไม่ได้เป็นมิสแกรนด์มงใหญ่คุณได้รอง1ถึงรอง4คุณยังได้ไปอินโดนีเซียคุณณวัฒน์คุณไม่ดีใจเหรอ คุณจะไปตกระกำลำบาก ทำไม คุณจะต้องไปอดข้าวอดน้ำทำไมเดี๋ยวต้องไปขอน้ำ ท่านห้องท่านประธานกินดึกๆอีก พิมพ์มาก่อน1999อย่ามัวแตะวาย <coughs> อย่ามัวแต่ไว้ผมไม่ได้ว่าใครนะ ไม่เกี่ยวนะ